สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SunJudJud ช่องที่จะมาสรุปทุกเรื่องราวที่คุณอยากรู้ ไม่ว่าจะเป็นนิยาย ซีรีส์ หรืออนิเมะ ทั้งของฝั่งตะวันตกและตะวันออก เราจะย่อยมาให้คุณฟังแบบเข้าใจง่าย สนุกสนาน แถมมีมุกตลกแทรกตลอด รับรองว่าคุณจะรู้เรื่องราวทั้งหมดในเวลาไม่ถึง ห้า นาที ใช่ครับ แค่ ห้า นาทีเท่านั้น วันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษที่จะมาเล่าให้ฟัง มันคือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความป่วน ความฮา และความวายป่วงของจิ้งจอกเย็นชากับสาวซ่าเทพจำเป็น คุณเคยจินตนาการไหมว่าถ้าจิ้งจอกโบราณผู้เคร่งขรึม ต้องมาเจอกับสาวน้อยธรรมดาที่ดันกลายเป็นเทพ แบบไม่ตั้งใจ เรื่องราวจะวุ่นวายแค่ไหน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือการผจญภัยที่คุณจะลืมไม่ลง เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่สาวซ่า หรือน้องซ่าน่ะ สาวน้อยวัยใส ผู้มีชีวิตธรรมดาเหมือนพวกเราทุกคนนี่แหละครับ วันๆก็เรียนทำงานพิเศษ ใช้ชีวิตแบบคนรุ่นใหม่ทั่วไป แต่แล้วโชคชะตาหรือจะเรียกว่าความซวยดีล่ะ ก็เล่นตลกกับเธอเข้าให้ ในวันที่ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าเปรียงปร้าง น้องซ่าดันไปสะดุดก้อนหินหน้าศาลเจ้าเก่าๆ ที่ไม่เคยมีใครสนใจมาก่อน และนั่นล่ะครับ จุดเริ่มต้นของความวายป่วงก็บังเกิด แสงสว่างจ้าพุ่งเข้าใส่เธอ ร่างกายรู้สึกแปลกไป ในขณะเดียวกัน ณดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกซ่อนเร้นจากสายตามนุษย์ ผู้พิทักษ์แห่งอาณาจักรวิญญาณที่ปกติจะนั่งสมาธิอย่างสงบสุข อยู่บนยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ ก็รู้สึกได้ถึงคลื่นพลังงานประหลาดที่ปะทุขึ้นมาอย่างกระทันหัน ดวงตาคมกริบของจิ้งจอกเย็นชาเปิดออกช้าๆ พร้อมหายใจเฮือกใหญ่ ราวกับรู้ว่าความสงบสุขของเขาได้จบลงแล้ว หลังจากเหตุการณ์ฟ้าผ่า น้องซ่าก็ตื่นขึ้นมาในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย มันคือป่าโบราณที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และพลังงานลึกลับ และที่นั่นเอง เธอได้พบกับจิ้งจอกเย็นชาที่ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างสง่างาม แต่สายตาที่มองมายังน้องซ่านั้น บอกเลยว่าเย็นชาสมชื่อ น้องซ่าที่ยังงงๆกับสถานการณ์ ก็เผลอใช้พลังที่เพิ่งได้มาแบบไม่ตั้งใจทำให้ข้าวของรอบตัวลอยได้บ้าง ระเบิดตูมตามบ้าง จิ้งจอกเย็นชาถึงกับต้องปวดหัว ปกติเขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขมานับพันปี ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนกล้าเข้ามาป่วนอาณาจักรของเขาได้ขนาดนี้ น้องซ่าพยายามอธิบายว่า เธอไม่ได้ตั้งใจ แต่ทุกคำพูดก็ยิ่งทำให้จิ้งจอกเย็นชา ถอนหายใจหนักขึ้นไปอีก เจ้ามนุษย์ตัวน้อย เจ้าเข้ามาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของข้าได้อย่างไร และพลังวุ่นวายนั้นมันอะไรกัน จิ้งจอกเย็นชาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แต่น้องซ่ากลับมองว่ามันคือความท้าทาย ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่คะ อยู่ดีๆก็มาโผล่ที่นี่ แล้วพลังนี้มันก็มาเอง ใครจะไปรู้ล่ะ เสียงเล็กๆ แต่ทรงพลังของน้องซ่าตอบกลับไปอย่างไม่เกรงกลัว ด้วยความที่ยังควบคุมพลังไม่ได้ น้องซ่าก็ลองผิดลองถูกแบบสุดโต่ง เธอพยายามจะเสกดอกไม้ แต่ดันกลายเป็นกระหล่ำปลี พยายามจะเห่า แต่ดันลอยไปชนต้นไม้ จิ้งจอกเย็นชาที่เห็นความไหว้ป่วงของเธอ ก็ได้แต่ส่ายหน้าอย่างเอื่อมระอา แต่ถึงแม้จะดูเหมือนไร้ประโยชน์ แต่บางครั้งความผิดพลาดของน้องซ่าก็ดันกลายเป็นประโยชน์แบบไม่ตั้งใจ เช่นตอนที่เธอพยายามจะสร้างกำแพง แต่ดันสร้างน้ำพุร้อน พุ่งใส่ศัตรูแบบไม่ทันตั้งตัว จิ้งจอกเย็นชาที่เห็นท่าไม่ดี ก็ต้องจำใจใช้พลังของเขาเข้าช่วย เพื่อไม่ให้น้องซ่าทำลายดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไปมากกว่านี้ เขาใช้หางปัดพลังที่น้องซ่าเผลอปล่อยออกมาอย่างง่ายดาย ราวกับว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย น้องซ่าเห็นดังนั้นก็ตาโต โห ท่านจิ้งจอก ท่านเก่งจังเลย สอนหนูบ้างสิคะ จิ้งจอกเย็นชาได้แต่ถอนหายใจอีกครั้ง ข้าไม่มีเวลามาเล่นกับเจ้าหรอกนะ มนุษย์ ท่ามกลางความวายป่วง จิ้งจอกเย็นชาก็ได้ค้นพบคำทำนายโบราณที่ซ่อนอยู่ในห้องสมุดลับของอาณาจักรวิญญาณ คำทำนายนั้นกล่าวถึงเทพจำเป็นที่จะมาพร้อมกับพลังที่ไร้รูปแบบ และจะต้องออกตามหาแก่นแท้แห่งดวงดาว เพื่อผนึกพลังและนำความสมดุลกลับคืนสู่โลก จิ้งจอกเย็นชาถึงกับกุมขมับ นี่มันคำทำนายเกี่ยวกับน้องซ่าชัดๆ และที่สำคัญคือเขาในฐานะผู้พิทักษ์ต้องทำตามคำทำนายนี้ เจ้ามนุษย์ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ได้มาที่นี่โดยบังเอิญ จิ้งจอกเย็นชาเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง พลางชี้ไปที่คำทำนายที่เรืองแสง น้องซ่าอ่านแล้วก็งงๆ แก่นแท้แห่งดวงดาว มันคืออะไรคะ และหนูต้องไปหาที่ไหน จิ้งจอกเย็นชาถอนหายใจอีกรอบ มันคือสิ่งที่เจ้าต้องตามหา และข้าจะต้องเป็นผู้ชี้ทางให้เจ้า แววตาของจิ้งจอกเย็นชาดูหนักใจ แต่ก็แฝงไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำตามหน้าที่ การเดินทางตามหาแก่นแท้แห่งดวงดาวก็เริ่มต้นขึ้น ทั้งคู่ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นป่าต้องมนที่เต็มไปด้วยกับดัก หรือภูเขาน้ำแข็งที่สูงเสียดฟ้า น้องซ่าในฐานะเทพจำเป็นก็ยังคงใช้พลังแบบตามใจฉัน บางครั้งก็เสกทางลัดแบบพิสดาร บางครั้งก็เผลอไปปลุกมอนสเตอร์หลับใหล จิ้งจอกเย็นชาที่ต้องคอยดูแลก็ได้แต่ส่ายหน้า แต่ก็ต้องยอมรับว่าความบ้าบิ่นของน้องซ่าก็ช่วยให้พวกเขาผ่านอุปสรรคบางอย่างไปได้แบบไม่น่าเชื่อ เช่นตอนที่พวกเขาต้องข้ามแม่น้ำลาวา น้องซ่าดันเสกสะพานสายรุ้งออกมาแบบงงๆ ทำให้จิ้งจอกเย็นชาถึงกับอึ้ง ข้าไม่เคยเห็นพลังที่ไร้รูปแบบเช่นนี้มาก่อน จิ้งจอกเย็นชาพึมพำกับตัวเอง น้องซ่าหันมายิ้มร่า ก็หนูเป็นเทพจำเป็นนี่คะ อะไรอะไรมันก็จำเป็นต้องเกิดขึ้นแบบไม่ตั้งใจไง การเดินทางครั้งนี้ทำให้ทั้งคู่เริ่มเข้าใจกันมากขึ้น แม้จะยังคงมีปากเสียงกันอยู่บ้าง แต่ก็เป็นปากเสียงที่เต็มไปด้วยความห่วงใยเล็กๆที่ซ่อนอยู่ ระหว่างทาง พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับปีศาจเงาที่คอยหลอกหลอนผู้เดินทาง ปีศาจเงาพยายามจะโจมตีน้องซ่าด้วยภาพหลอนที่น่ากลัว แต่น้องซ่ากลับไม่สะทกสะท้าน เธอใช้พลังเทพของเธอเสกแสงสีรุ้งออกมาไล่ปีศาจเงาจนกระเจิง จิ้งจอกเย็นชาที่เตรียมจะเข้าช่วย ก็ต้องหยุดชะงัก เขาไม่เคยเห็นว่าความป่วนของน้องซ่าจะกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังได้ขนาดนี้ เจ้าเจ้าทำได้อย่างไร จิ้งจอกเย็นชาเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจ น้องซ่ายิ้มกว้าง ก็หนูแค่คิดว่าถ้ามันมืดๆก็ต้องมีแสงสว่างไงคะ ง่ายจะตาย จิ้งจอกเย็นชาได้แต่ส่ายหน้า แต่ในใจก็เริ่มยอมรับในความสามารถของน้องซ่ามากขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มเห็นว่าภายใต้ความซุ่มซ่ามและความป่วนนั้น มีความกล้าหาญและความบริสุทธิ์ใจซ่อนอยู่ การผจญภัยครั้งนี้เริ่มเปลี่ยนจิ้งจอกเย็นชาให้ไม่เย็นชาอีกต่อไปแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงวิหารแห่งดวงดาว สถานที่ที่แก่นแท้แห่งดวงดาวถูกเก็บรักษาไว้ แต่ที่นั่นพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับผู้พิทักษ์แห่งวิหาร มังกรโบราณผู้ทรงพลัง มังกรพ่นไฟใส่พวกเขาอย่างไม่ปราณี น้องซ่าพยายามใช้พลังทั้งหมดที่มี แต่ก็ยังไม่พอ จิ้งจอกเย็นชาที่เห็นน้องซ่ากำลังตกอยู่ในอันตราย ก็ตัดสินใจที่จะทิ้งความเย็นชาทั้งหมด เขาแปลงร่างเป็นจิ้งจอกเก้าหางตัวมหึมาแผ่พลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่เข้าปะทะกับมังกร เจ้ามนุษย์ใช้พลังของเจ้า ข้าจะเปิดทางให้ จิ้งจอกเย็นชาคำราม น้องซ่าพยักหน้า เธอรวบรวมพลังทั้งหมดที่มี แสงสีทองสว่างจ้าพุ่งออกจากตัวเธอ พลังของเทพจำเป็น และพลังของจิ้งจอกเก้าหางผสานรวมกันเป็นหนึ่ง พวกเขาโจมตีมังกรพร้อมกัน เสียงคำรามของมังกรดังกึกก้องไปทั่ววิหาร ก่อนที่มันจะสลายหายไปในอากาศ แก่นแท้แห่งดวงดาว ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขา มันเรืองแสงระยิบระยับ ราวกับดวงดาวนับล้านดวง หลังจากที่ผนึกแก่นแท้แห่งดวงดาวได้สำเร็จ พลังของน้องซ่าก็มั่นคงขึ้น เธอสามารถควบคุมมันได้อย่างใจนึก วิหารแห่งดวงดาวกลับมาสงบสุขอีกครั้ง น้องซ่ามองไปที่จิ้งจอกเย็นชา ท่านจิ้งจอกขอบคุณนะคะ จิ้งจอกเย็นชาพยักหน้าช้าๆ เจ้าเจ้าทำได้ดีมาก น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนลงอย่างเห็นได้ชัด แตกต่างจากตอนแรกที่พบกัน ราวฟ้ากับเหว พวกเขานั่งนงพักผ่อนในสวนแห่งดวงดาวที่อยู่ภายในวิหาร แสงดาวส่องลงมาอาบไล้ร่างของพวกเขาอย่างอ่อนโยน น้องซ่าเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้จิ้งจอกเย็นชาฟัง ส่วนจิ้งจอกเย็นชาก็เล่าเรื่องราวของอาณาจักรวิญญาณให้เธอฟังเช่นกัน มันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และความผูกพันที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ พวกเขาต่างรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ได้เปลี่ยนแปลงพวกเขาไปตลอดกาล จิ้งจอกเย็นชาที่เคยเย็นชา ก็เริ่มมีรอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏขึ้นบนใบหน้า ส่วนน้องซ่าก็เติบโตขึ้นเป็นเทพจำเป็นที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เพราะพลัง แต่เพราะจิตใจที่เข้มแข็งและบริสุทธิ์ของเธอ และแล้วก็ถึงเวลาที่น้องซ่าจะต้องตัดสินใจว่าเธอจะเลือกทางไหน จะกลับไปใช้ชีวิตแบบมนุษย์ หรือจะอยู่ในอาณาจักรวิญญาณ ในฐานะเทพผู้พิทักษ์ ไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหน จิ้งจอกเย็นชาก็พร้อมที่จะสนับสนุนเธอเสมอ ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหน พลังของเจ้าก็จะยังคงอยู่กับเจ้าเสมอ จิ้งจอกเย็นชาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความห่วงใย น้องซ่ายิ้มให้เขา ท่านจิ้งจอกก็เหมือนกันนะคะ อย่าเย็นชามากนักล่ะ ทั้งคู่หัวเราะเบาๆ ก่อนที่น้องซ่าจะตัดสินใจก้าวเดินไปในเส้นทางที่เธอเลือก และนั่นแหละครับ คือเรื่องราวสุดป่วนของจิ้งจอกเย็นชากับสาวซ่าเทพจำเป็น เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ย หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง SunJudJud ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสรุปเรื่องราวสนุกๆ